มากินข้าวกับยายเฮ้อะ
แกงอะไรแล้ว
แกงปลา
แกงปลาเออเอาโอเคนี่นะคะน้ำพริกค่ะ
อ่า
นี่มากินข้าวกันกินข้าวพร้อมกันค่ะทุกคน ล้างมือ ก็แกงส้มเมื่อวาน ปลาดุกย่าง น้ำพริก แกะปลาดุกให้ยายก่อนนะคะ เดี๋ยว กิน <coughs> ยายก็จะต้องแบบคอย ตักกับข้าวให้มั่ง แล้วมีน้ำยายายลองน้ำพริกหน่อยไม่เผ็ด ยาย ลองน้ำพริกหน่อย ค่อยๆใส่ไปหน่อย ต้องจัดแจงให้อย่างนี้นะคะขยำขยำนิดหน่อยขยำปลากับน้ำพริก ส่วนฉันก็ นี่จ้ะ ฉันต้องอย่างนี้นี่ นี่เลยม้วน ผักชะอมมั่งตำลึงมั่ง ปลาดุกหน่อย โปะไปงี้ทุกคน อืม ยายมอง <laughs> อืม อืมอืม กินมือเรื่องความน้ำปึ๊บ แกงส้มจากเมื่อวาน อุ่น อืมแล้วจากข้างนอกอืมอืม มะเขือ เขือต้ม กระถินริมรั้ว พริกราดลงไปสิคะ แม่ฉันตำพริกแบบไม่เผ็ดไงให้ยายกินได้ ปลา อืม แตงกวา น้ำยาก็มียาย ลองน้ำยาราดไปหน่อย มีน้ำยาแต่น้ำกินไม่มี อืมเช้าฉันไม่ได้ไปตลาด
เอาน้ำยามันยักไหนเหรอ
หืม
น้ำยามันยักไหน
น้ำยาเขามาให้ ปลาดุกย่าง แม่ฉันก่อไฟย่างเองเมื่อเช้า
เอาขันน้ำมันนะ
ขันน้ำเหรอ อืม มันถนัดซ้าย <laughs> มือชนก็ยาย จะอมค้างรั้วฉันเนี่ย จะอมกระถินอะไรเนี่ย จะเป็นโรคเกาต์ก็อย่าไปกินกันนะ พิวรีนมันสูง ทำให้เกิดกรดยูริกก็จะปวดเนาะ นานๆเกินที พวกจะอมพวกกระถินเนี่ย มันบ่อยไม่ดี บอกแกกินกันยังอ่ะหืม เนาะ มะเขือ แหกให้มันอ้า แล้วก็ น้ำพริกใส่ลงไป ให้น้ำพริกน้ำขิงมันเข้าไปนิดมะเขือ ยายเอามั่งแล้วมะเขือ ได้ไหมตักน้ำพริกให้ ยายน้ำพริกเหยาะให้เอา เหยาะน้ำพริก น้ำพริกไม่เผ็ด ปลาดุกแก้มสิคะ อืม อร่อยนะกินแบบนี้กินมือชื่นใจ อืม บางคนก็มีมาถามเหมือนกันนะว่าทำไมต้องใช้มือด้วย <laughs> ฉันชอบอืมฉันชอบแบบนี้ บางคนบอกพี่หนึ่งทำไมต้องใช้มือกินข้าวอ้าว เขาไม่เคยเห็นกันมั้ง เนาะ มันชอบ ที่กินมาจริงอ่ะ นะ ยายกินข้าวหมดกระมังเนี้ยเนี่ย อร่อยอ่ะยาย ยกกระมังเนาะ เอาเนื้อปลาดุกขยำให้ ไอ้แม่ข้าวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกินตรงนี้ก่อน
อืม เอาได้ไปตักให้นะ กระถิน กระถินริมรั้วนะครับ ยายบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยยุง ปลาดุก เอามะข้าวอ่ะ
เอาอีกหน่อยเดียวหน่อยเดียวสักสองสามคำพอ
อืม
หน่อยเดียวนะอย่ามากมากไม่หมดนะ
ยายคายหน่อย
เออจ้ะ
อืมมาแล้ว เอาน้ำพริกใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวน้ำพริกเหยาะให้
เหรอ
น้ำพริกเหยาะให้
อะไรเนี่ย
น้ำพริก เนื้อปลาดุก อืมอืม อืม อืม มะเขือต้ม เมื่อกี้ยายชอบกินมะเขือต้มอ่ะยาย อืม น้ำพริกเหยาะไปบนมะเขือหน่อย
อืม
อืมนี่ยายขอข้าวเพิ่มนะจ๊ะ
พอ กินไม่หมด
กินไม่หมด น่ากลัวจะ อร่อยน้ำพริกมะเขือต้มยายก็ชอบอยู่แล้วเนาะ ฉันก็สะอมสิคะ ถ้า ถ้าเรากินเองก็เผ็ดกว่านี้หน่อยก็จะดีนี่แม่ก็ตำเผื่อยายกินได้ไม่เผ็ด ต้องยายหลานก็กินกันงี้นะทุกคน อร่อย เป็นประวัติการเนี่ยยายขอข้าวเพิ่ม นานแล้วไม่ได้ขอข้าวเพิ่ม นานแล้วยายไม่ได้ขอข้าวเพิ่มทุกคน พริก ปลาดุกหน่อยนะคะ อืม ตกเป็น มือเปิบสิ อือหือ นี่ค่ะ ปลากินก็สิ ปลา ข้าวอีกไหม
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะไม่การทำเดี๋ยวก่อนนะคะ ส่วนฉันพอแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนแสดงว่ามีอาจจะเอาอีก <laughs> ไปกินเข้าไป กินได้กินเข้าไปเนาะทุกคนเนาะอืม นั่น นั่น โอ้โหนั่น อืม อิ่มสบายแล้ว กินแตงกวาเล่นเด้ แม่ฉันหั่นเป็นชิ้นเล็ก